กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมมาพบกับผมกติกาคอนเบ้ v สอง นะตอนนี้ผมก็มาอยู่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้กับนี่เลยแพนด้า Lucky Panda ค่ายโจ๊กเกอร์นะมาลุยกันเลยไม่ต้องไปดูว่ารายจ่าย เรารู้ๆกันอยู่ตัวไหนแพงตัวไหนถูก อัดเลยผมอัดเลย อ่ะที่เก้าสิบก่อนมา Lucky Panda โอเคลุย สำหรับคลิปนี้ผมก็ทำมาเพื่อความบันเทิงนะครับไม่แนะนำทำตามนะครับเดี๋ยวเพื่อความบันเทิงกันนะเยาวชนอายุต่ำกว่าสิบแปดปีโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมแล้วก็ช่วยกดกระดิ่งกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครบสองร้อย sub ผมจะจัดกิจกรรมทันทีเลยกิจกรรมผมง่ายๆนะกิจกรรมผมแค่ผมจะตั้งคำถามภายในคลิปนะคำตอบมันก็อยู่ในคลิปนั่นแหละอ่าใครตอบถูกหนึ่งถึงเจ็ดท่านคือเจ็ดรางวัลนะ ก็ส่งเลขบัญชีมาแค่นั้นรางวัลก็ตามไป นะ โอเคนะช่วยบอกเพื่อนบอกพี่บอกน้องเอ้ยกดให้เบ้มหน่อยเว้ยครับเอ้าอะไรออกโอ้โหปลาเกือบเต็มเลยครับ เลิกเลยพอละ พอเลย เอาให้หมดแล้วกันเออเหลือเก้ารอบ มา มีกำไรต้องหมื่นกว่าแล้วนะ ช่วยบอกเพื่อนบอกน้องบอกกด sub ให้เบ้นะเว้ยครับผมจะขอบขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะเดี๋ยวสามร้อย sub ผมจัดอีกห้าร้อย sub ผมจัดอีกตอนนี้ขอสองร้อยก่อนแล้วกันนะ เงินรางวัลก็ ใช้บัตรกดออกได้เลยนะ <laughs> บอกเป็นแนว ใช้บัตรกดออกได้เลยนะ โอเค เหลืออีกเอาให้หมดเอาให้หมดได้มีกำไรแล้วผมพอแล้วเหลือเหลือรอบนอก เหลือปลา ปลาเกือบเต็มมาขาดไปช่องหนึ่ง โอเค เผลอๆมาเข้าอยู่เนี่ย <laughs> อีกต้องสี่รอบ ปัง ปึง ปึงโอเคสำหรับคลิปนี้ก็พอกันนี้ครับตอนนี้ก็เวลาห้าโมงพอดีนะ เดี๋ยวท่านผู้ชมถามว่าเล่นตอนไหนห้าสิบเอ็ดนาฬิกาพอดีอ่ะ โอเคไว้เจอคลิปหน้าคลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับผม